อ่าตั้งฉากกับพื้นเท่าไหร่เก้าสิบ
อ่ะ
ถูกต้องไหม
เก้าสิบ
เก้าสิบ เก้าสิบองศา
เออ
อันนี้ก็ราวๆเท่าไหร่พี่ว่าสี่สิบห้าองศาได้ไหม
สี่สิบห้า
เออประมาณ
ประมาณ สูงกว่าสี่สิบห้านิดนึง
ใช่ก็ราวๆประมาณห้าสิบอันนี้คือแบบไม่ได้มโนเลยนะ
ห้าสิบนิดๆอ่าอ่า
เนี่ยมีฉากบันไดแต่ถามว่าความเป็นจริงมันน่ากลัวไหมน่ากลัวแต่มีเนินชันกว่านี้ไหมก็มี
อ่า อ่า
ใช่แต่ อันนี้อ่างเก็บน้ำอะไรวะ
เขาลัง
เออเขาลังสระแก้ววัฒนา
อันนี้คือแบบเป็นเป็นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ
เป็นสปริงเวย์ระบายน้ำครับก็
สปริงเวย์
มันก็ไม่มีน้ำแล้วแล้วก็ไม่ได้มีบ้านคนแถวนี้
แต่ก็มาตรฐานนะสปริงเวย์ไอองศาชันก็จะประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่
ก็ชันอยู่นะ
ครับผมก็ตอนนี้น้ำมันแห้งไปหมดแล้วใช่
เดี๋ยวพูดถึงว่าแรลลี่ยังไง
คือแรลลี่มันก็เป็นรถที่หนักกว่าตัวตัว L ใช่ไหมครับที่เขาขี่เล่นขี่อะไรกันเข้าป่าหรือว่าแข่งอะไรเงี้ยแต่เราก็อยากมาขี่เล่นบ้าง
อ่า
อืมนั่นแหละ
เดี๋ยวก็
อืม
ขึ้นไปรอบนึงใช่ป่ะแล้วก็ลงมารอบนึงแล้วแล้วก็ขึ้นบันไดลง
ใช่ ใช่
ลงบันไดจบ
อืม
เอาเอาแรลลี่ที่เขาบอกว่าแรลลี่ยากหนัก
ครับ หนักอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าป่าลำบาก
ใช่
อยู่ที่คน
มันก็ส่วนหนึ่งครับใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็รถทำมาดีด้วย
เป็นหลัก อ่า
ทำมาค่อนข้างค่อนข้างดีแต่คันนี้ยางหมดนะครับ
อ่าดูยางดู
สเตอร์อันนี้อันนี้สเตอร์โรงงาน
ดูยางก่อน
ใช่ยาง
นี่คือหมดจริงๆจังๆเลย
ยางหมดแล้วอืมก็
แล้วแตกลายด้วย
สเตอร์ก็เป็นสเตอร์เดิมครับสี่สิบหน้าสิบสี่
สเตอร์อ่า
หน้าสิบสี่อันนี้คือรถโรงงานเลย
เดิม
เดิมโรงงานพี่ดูทุกอย่างครบอันนี้พร้อม rack ด้วย
ๆอ่า
ใส่กล่องอะไรเพิ่งขับมาจากกรุงเทพใช่ไหมเช้าอ่า
ใช่ ลองขึ้นดูนี่ดูจากภาพนะ
เนี่ย คนบอกว่าเออ
ชันนะ
ต้องแต่งก่อนถึงจะขึ้นได้ใช่ไหม
อ่า
เนี่ย
นี่ดูเลย สปริงเวย์ อ่าลงบันได นี่นะแรลลี่นะอ่ะขึ้นบันได เดิมๆโรงงาน เพิ่มเติมคือ rebound โช้คแล้วก็ท่อ อ่านี่เลยนี่เลย ซอกนี้ซอกนี้ ยางหมดแล้วด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป แรลลี่ที่ว่าคิดว่าหนักนะฮะ ก็ต้องอยู่ที่การฝึกฝนของเจ้าของรถ ว่าจะพาไปได้ไกลแค่ไหนนะ
นี่แหละครับ
ก็ประมาณนี้
ใช่
สำหรับแรลลี่ ทำได้ทุกอย่างครับถ้าใจ
<laughs> ใช่ อยู่ที่แต่อันนี้คือ basic เบื้องต้นเฉยๆ
อ่าอ่าเข้าใจ
จริงๆเขาก็มีคนเก่งกว่านี้อะอะไรประมาณนี้เก่งกว่านี้อยู่แล้วผมคือแค่หางแถวเขา
หางแถว
ใช่
ประมาณนี้ครับ
ใช่ <laughs>